ครับผมสวัสดีครับมื้อนี้ครับพบกับดีโอแกงครับผมครับมื้อนี้ครับผมสิพาพี่น้องครับผมมื้อนี้ได้มื้อฤกษ์งามยามดีพี่น้องเพราะว่ามื้อนี้ เอ่อได้มาเฮ็ดบุญครับผม อ่าทีมงานโรงงานครับผม อ่าสิเฮ็ดบุญไปให้ผู้ประสบภัยน้ำท่วมครับผม บริจาคของ หลายอย่างครับผมมื้อนี้ ตอนนี้ก็ท่ารถมาพี่น้องตอนนี้ผมก็อยู่วัดอยู่ครับผม ให้หลวงพ่อเพิ่นสวดเพิ่นให้พรครับผม ไปช่วยผู้ที่เจอ อ่าน้ำท่วมครับผมผู้ที่ ประสบภัยน้ำท่วมครับผู้ที่ขาดแคลนของใช้ของสอยครับผม อันใดพอช่วยได้ก็ช่วยพี่น้อง คนไทยเรานำกันครับผม ประเทศไทยนำกันครับ อันใดพอช่วยได้หยิบมือยื่นก็ยื่นช่วยกันพี่น้อง เหลือโตนหมู่เพิ่นครับผมที่เพิ่นเจอประสบภัยน้ำท่วมครับ ตอนนี้ก็อยู่วัดพี่น้องครับผม ท่ารถมาครับท่ารถมาเอาของ ก็ผมก็สิถ่าถ่ายให้พี่ให้น้องเบิ่งอีกรอบหนึ่งครับถ้าขนของขึ้น รถถ้าอ่า ทีมงาน ร่วมใจร่วมมือ กันขนของขึ้นรถครับผม ผู้ใด กำลังเบิ่ง คลิปนี้ก็ฝาก กดไลก์กดแชร์กดติดตาม ให้ผมเพื่อเป็นกำลังใจแหน่เด้อครับผมคลิปนี้ผมก็คิดว่า สิเป็นประโยชน์ต่อพี่ต่อน้องครับผมให้พี่น้องป้องปายได้รู้ได้เห็นครับผม ว่าคนไทยเรา อยู่ในเมืองไทยครับครับผมอันใดที่พอช่วยได้ก็ช่วยพี่น้องน้ำใจครับผมเล็กๆน้อยๆครับผม ถือว่าเราก็ช่วยกันไปครับผม เพราะว่า เราบ่ได้เจอคือเพิ่นครับผมเพิ่นเจอเราก็ต้องช่วยครับผมยื่นมือไปช่วยเล็กๆน้อยๆก็ยังดีครับผมดีกว่า บ่ได้เฮ็ดหยังเลยครับผมดีกว่านั่งอยู่ซื่อซื่อครับ อยากไปอยู่ครับแต่ว่าไปบ่ได้ครับผมเพราะว่า ให้ผู้เพิ่นเอ่อ เคยเคยไปเคยอ่า ไปช่วยครับผมติดต่อรถไว้ครับให้เพิ่นมาเข็นเอาของไปช่วยผู้ประสบภัยน้ำท่วมครับผมผู้รู้เส้นทางครับ จังหวัดนั้นจังหวัดนี้ล่ะครับผม ก็ค่อยเฮ็ดไปเรื่อยครับผม เพื่อ อ่าวันข้างหน้า อาจ สิเซาครับผมอาจสิเซาน้ำท่วม เซาแล้วคนเราก็ต้องอยากอ่า ขาดของใช้ของสอยแม่นบ่ครับพี่น้องนั่นล่ะครับผมถึงว่าอันใดพอซื้อได้พอช่วยได้ผมก็สิช่วยครับผม ทีมงาน โรงงานครับผม พากันออกเงินบริจาคเงินช่วยกันครับซื้อของซื้อ อ่าเครื่องใช้เครื่องสอยเครื่องครัวน้ำปูน้ำปลา อ่า กับปลากระป๋องครับผมพวกอ่าอาหาร นี่ล่ะครับผม ครับผู้ใดมักคลิปนี้ก็ฝากกดไลก์กดแชร์แหน่นะครับเดี๋ยวคลิปตอนขึ้นรถตอนเอาของขึ้นผมก็สิถ่ายให้พี่น้องเบิ่งอีกคือเก่าล่ะครับผมขอบคุณครับ